สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบสามแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยหกสิบสามค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะหรือจะเป็นรายการที่ สิบสาม สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดจององค์ไหนทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน หรือจะเป็นหมายเลขสี่นะคะ เป็นชุดกรรมการหลวงปู่หมุนค่ะท่าน และหมายเลขสามนะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ติดรางวัลได้รับรางวัลมานะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่สองของหลวงปู่โต๊ะนะคะ คุณท่านจะได้รับพระพร้อมกรอบรูปบานใหญ่ด้านหลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก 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 เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณท่านเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะ วันนี้นะคะคุณท่านหนูขอเริ่มด้วยนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะคุณท่านเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ เป็นกรุเก่านะคะคุณท่าน ลีลาเม็ดขนุนค่ะ ผิวพระนะคะคุณท่านเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะ รายการที่หนึ่งรายการนี้ขอเปิดแบ่งปันนะคะ ให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันนะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะคุณท่าน ลีลาเม็ดขนุนนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ด้านหลังนะคะ ผิวพระเก่าเดิมพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองรายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ คุณท่านกรุ วัดอาพิษณุโลกนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นเนื้อดินเผาเหมือนกันนะคะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ ผิวพระเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะท่าน เนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ แบ่งปันให้กับคุณท่านที่สนใจศรัทธานะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ องค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สามรายงานรายการนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลค่ะคุณท่าน คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศด้านหลังเลยนะคะ ที่หนูขึ้น รูปให้ชมเมื่อต้นคลิปสักครู่นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่สองนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีจังหวัดกรุงเทพมหานยมหานครนะคะ ประเภทนะคะเป็นพระปิดตายอดนิยมของท่านได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ท่านใดที่สนใจศรัทธาไม่ควรพลาดนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นเนื้อก้นครกลายเสือนะคะท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ องค์ใหญ่ๆสวยงดงามค่ะพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะท่าน ใต้ฐานนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดเจนนะคะท่าน นิ้วมือท่านชัดนะคะ เนื้อก้นครกลายเสือค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะท่านที่ได้รับมาพร้อมใบประกาศนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานนะคะจะฝังตะกรุดนะคะ หากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยค่ะ หรือในหรือจะรับชมคลิปวิดีโอนะคะท่านก็จะถ่ายจากกล้องสดให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ เป็นพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะท่านเป็นตลับเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นลายฉลุนะคะ พระพิฆเนศค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ เป็นตลับเลี่ยมนะคะ เป็นรูปพระพิฆเนศนะคะท่านด้านหลังนะคะ งดงามมากค่ะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ เนื้อก้นครกลายเสือค่ะ ได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ รายการที่สามรายการนี้นะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ สองพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณท่านจะได้รับนะคะ ใบประกาศไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะคุณท่านแบ่งปันที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ ในงานประกวดพระเครื่องวัตถุมงคลนะคะท่าน ชุดนี้นะคะ แบ่งปันที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ กรอบรูปบานใหญ่นะคะท่านเป็นกรอบไม้นะคะ สวยงดงามมากค่ะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังคุณท่านสามารถตั้งโต๊ะโชว์ได้หรือแขวนได้เลยนะคุณท่านกรอบรูปบานใหญ่นะคะ ใบประกาศมาพร้อมเลี่ยมใส่กรอบค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ หนูขออนุญาตวางสักครู่นะคะ แบ่งปันที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่รายการนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะคุณท่าน หลวงปู่หมุนอายุ หนึ่งร้อยหก ปีรุ่นมหาสมปรารถนานะคะ พิธีพุทธภิเษกวัดทรัพย์ลำไยสามัคคีธรรมนะคะท่านจังหวัดลพบุรีค่ะ และวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะ ที่มาพร้อมกันสามองค์คุณท่านจะได้รับทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นค่ะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ ชุดกรรมการค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ แต่ละองค์จะเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้ของท่านเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกแน่นอนค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดกรรมการขอแบ่งปันนะคะ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านได้รับทั้งชุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญแต่ละเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นสมปรารถนานะท่านมาพร้อมเลี่ยมใสๆเลยนะคะ เป็นเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้ค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะท่าน หลวงปู่หมุนนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ วัดบ้านจานนะคะ ปีสองห้าสี่สามนะคะท่านเหรียญรุ่นนี้นะคะสองห้าสี่สามนะคะ พุทธภิเษกเรียบร้อยแล้วนะคะท่านชุดกรรมการค่ะ องค์ที่สองนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้ได้รับไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ต่อโค้ดนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ จมูกนะคะ ลายเส้นนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปีสองห้าสี่สามค่ะ รายการนี้นะคะ ได้รับทั้งหมดสามเหรียญค่ะ ต่อโค้ดนะคะคำว่ามีนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ ผิวพระเดิมเลยนะคะ ลายเส้นหน้าท่านเต็มเลยนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะคุณท่าน ด้านหลังนะคะ อักขระรอยจานนะคะ ชัดเจนค่ะ รายการที่สี่นะคะ ชุดกรรมการแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารายการนี้นะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่บุญนะคะท่าน ตรงกลางตรงนี้นะคะ สังเกตนะคะมีคราบทองค่ะท่าน เป็นคราบทองผิวเดิมนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ ปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ หากันยากนะคะท่าน ผิวพระตามสภาพเลยนะคะ นี่ค่ะ คราบทองเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หกรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะคุณท่าน องค์นี้เป็นองค์ลงรักปิดทองเหมือนกันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่าน เลี่ยมขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ค่ะ องค์ลงรักปิดทองนะคะ หลวงปู่ไข่นะคะ ผิวพระเดิมของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะคุณท่านขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ ไม่ต้องนำไปเลี่ยมแล้วนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ หากสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะ พอลดได้นิดหน่อยนะคะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ปิดตาปูไข่พร้อมเลี่ยมหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามของท่านเป็นเหรียญนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะสภาพเหรียญนะคะท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะเป็นเหรียญเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดไวนะคะย่อมได้ไปนะท่าน มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะคราบทองนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านด้านหลังนะคะฝังตะกรุดสองดอกนะคะเป็นหลังหนุมานค่ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะเรียกเขาเรียกว่าหมากหรือเปล่านะคะท่าน นี่ค่ะพร้อมฝังตะกรุดสองดอกนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รุ่นบารุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะท่าน องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขึ้นคอได้สวยๆเลยนะท่าน มีรอยจานบนเหรียญชัดนะคะดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะท่าน รอยจานชัดเลยนะคะเหรียญนี้นะคะปิดให้ทันกันนะคะไม่ควรพลาดนะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าของท่าน วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะคะท่านวัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นรุ่นพิเศษนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะรายการนี้นะคะมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะถือว่าโชคดีมากๆนะคะท่านด้านหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะองค์นี้นะคะยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะคุณท่าน หากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ นี่ค่ะ รอยจานชัดเจนเลยนะคะคุณท่าน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รอยจานชัดเจนค่ะตอกโค้ดนะคะวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตานะคะท่านสภาพผิวเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะมีรอยจานนะคะท่านใดได้รับไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะคะท่านรุ่นพิเศษนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเป็นเหรียญเดิมนะท่านยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บค่ะท่านใดไวนะคะย่อมได้ไปนะคะท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะองค์นี้นะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะแปดสิบเอ็ดพรรษาค่ะพระครูพิชิตนะคะหรือหลวงพ่อทบนะคะท่านวัดโบสถ์โพทองนะคะปีหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้ก็ได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะยังไม่ผ่านการเลี่ยมนะคะท่านท่านใดนะคะศรัทธาพ่อทบนะคะมาพิจารณาเหรียญนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตนะคะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อทบอักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะคุณท่านดูลายเส้นนะคะดวงตาท่านนะคะเป็นที่ประจักษ์ว่างดงามเลยนะคะ นี่ค่ะลายเส้นนะคะ คมๆแบบนี้เลยค่ะท่านดวงตาท่านนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ผิวพระนะคะเดิมๆเลยค่ะรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านเหรียญพ่อทบนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะท่านสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเหรียญนะคะ หลวงพ่อทบค่ะ จัดส่งฟรีนะคะท่านครบทุกบ้านเลยนะคะเดินทางมาเป็นร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะคะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะรุ่นรวยพันล้านค่ะ นี่ค่ะตัวอักษรอักขระชัดเจนนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ท่านใดศรัทธาไม่ควรพลาดค่ะขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน พ่อรวยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ วัดตะโกนะคะอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะเป็นปีสองห้าห้าห้านะคะนะคะคุณท่าน ด้านหลังอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะรุ่นรวยพันล้านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะปาสาธิโกนะคะคุณท่านวัดตะโกนะคะเป็นเหรียญลงยาสีแดงนะคะคุณท่านองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ องค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นรุ่นชนะจนนะคะ รุ่นชนะจนนะคะคุณท่าน ด้านหลังสวยงดงามค่ะเลี่ยมกรอบนะคะเป็นเหรียญลงยาสีแดงค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตาชัดนะคะท่าน ลายเส้นคมๆตัดกันเลยนะคะหน้าผากนะคะ นี่ค่ะเหรียญลงยาแดงนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะขออภัยด้วยนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นวัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ เป็นเหรียญมหาโชคนะคะท่านต่อโค้ดรวยรวยรวยเลยนะคะ หมายเลขโค้ดนะคะหมายเลขหนึ่งสองค่ะคุณท่านหมายเลขสิบสองนะคะเลขโค้ดต้นๆเลยนะคะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟค่ะคุณท่าน ท่านดูลายเส้นนะคะคมชัดนะคะหนูถ่ายจากกล้องสดค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ นี่ค่ะดวงตาท่านชัดนะคะเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะองค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะวัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่านวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ เหรียญนี้นะคะเลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะท่านเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมนะคะ ขึ้นคอได้เลยนะคะแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะเป็นอีกรุ่นที่นิยมกันมากเลยนะคะท่านท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ ต่อโค้ดนะคะศิลานะคะท่าน เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะ นี่ค่ะเหนือดวงอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะ ใบหน้านะคะคุณท่านดูเส้นนะคะพิมพ์คมชัดหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ต่อโค้ดศิลาองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมของท่าน นี่นะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมไว้นะคะท่านสามารถขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะแบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นปีสองห้าหกสองนะคะหลวง หลวงปู่มหาศิลารุ่นเหนือดวงนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยนะคะท่านไม่ต้องไปหาที่เลี่ยมแล้วนะคะองค์นี้นะคะกรอบแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะเนื้อเงินฝาบาทนะคะงดงามค่ะพิจารณากันได้เลยนะคะท่านใดตัดสินใจไวนะคะย่อมได้ไปนะคะแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้ารายการนี้นะคะองค์นี้เป็นรุ่นยืนนะคะท่านของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะเป็นกฐินรุ่นแรกนะคะเป็นรุ่นสิบชาตินะคะรุ่นที่ท่านยืนนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านหกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะเป็นรุ่นที่ท่านยืนนะคะรุ่นสิบชาติมาพร้อมเลี่ยมค่ะ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะด้านหลังตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะตัวทอนะคะวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะเป็นปีสองห้าศูนย์ห้านะคะรายการนี้นะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่านใดปิดทันนะคะท่านหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะท่านตัวทอนะคะใต้ฐานชัดเจนค่ะ เป็นที่นิยมกันนะคะตัวทอใต้ฐานนะคะลายเส้นคมๆเลยนะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รายการพ่อทวดองค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะหลังตัวหนังสือนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟ้านอาจาโรนะคะวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครนะคะปีสองห้าศูนย์เจ็ดของท่านองค์นี้นะคะได้มาพร้อมกล่องนะคะเป็นองค์ที่เลี่ยมเก็บผิวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่าน นี่ค่ะขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะพระอาจารย์ฟ้านอาจาโรค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะผิวผ้านะคะท่านออกทองแดงนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยค่ะเป็นเลี่ยมนะคะ รุ่นแรกนะคะศิษย์สร้างถวายนะคะท่าน พระอาจารย์ฟั่นรายการนี้นะคะหนูขอแบ่งปันนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะท่านวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นปีหนึ่งสองนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะปีหนึ่งสองนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะท่าน หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านสวยงดงามเลยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะคะท่านด้านหลังนะคะมีตอกโค้ดนะคะระฆังนะคะ วัดช่องแคนะคะหลวงพ่อพรหมห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านเป็นเลี่ยมเก็บผิวกันน้ำให้นะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะองค์สีทองสวยสดแบบนี้ค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อฉุยนะคะท่านเหรียญหลวงพ่อฉุยมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะเหรียญพ่อฉุยรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะปิดให้ทันกันนะคะท่าน หลวงพ่อฉุยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเหรียญอาแปะลงสีนะคะท่านท่านเด่นเรื่องค้าขายทำมาหากินนะคะวัดศาลเจ้านะคะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะท่านวัดศาลเจ้าตอกโค้ดชัดเจนนะคะหน้าเหรียญ อาแปะนะคะอาแปะโรงสีนะคะใบหน้าท่านคมชัดค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ นี่ค่ะฉลองอายุครบนะคะเจ็ดสิบเก้าปีค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะโต้งบุญเติมนะคะ เหรียญแม่ชีนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ อักขระตัวอักษรชัดเจนใบหน้าท่านคมชัดนะคะขอแบ่งปันนะคะเหรียญนี้ที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะท่าน วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นปี สองห้าสี่สาม นะคะ รุ่นแจกกรรมการค่ะ อักขระชัดเจนนะคะท่าน เป็นพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ ท่านใดปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน ได้รับแบ่งปันมานะคะ เช่าเหมาพระมานะคะ รุ่นแจกกรรมการค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ กิ่งหลวงปู่หมุนนะคะ นี่ค่ะท่านเป็นทองเหลืองนะคะ คราบผิวพระเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ พระกิ่งองค์นี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กิ่งหลวงปู่หมุนนะคะ ใต้ฐานนะคะท่านตอกโค้ดนะคะ ท่านตอกใต้ฐานหลวงปู่หมุนนะคะ ตอกโค้ดค่ะ ชัดๆเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน สนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนคนแรกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ